อย่างที่หลายคนบอกว่าเรื่องของการเลี้ยงปลาก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถที่มาสร้างรายได้กันนะครับ เพราะว่าเป็นปลาสวยงาม เป็นปลาที่มีราคาการขายค่อนข้างได้แพง แต่ละโตนี่ราคาเกือบหมื่นบางคนบอกอุ้ยมีอีหลีบอราคาแบบนี้นะครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งเสริมจากอาชีพประจำที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นการเลี้ยงปลาทองหัวสิงโต ซึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งที่ท้าทาย ขอแค่ว่ามีความตั้งใจและก็มีความอดทนก็ประสบความสำเร็จกันแล้วนะครับ ไปเบิ่งอาชีพนี้กันครับ อยู่ที่ฟาร์มปลา เอ เอฟ Goldfish อุบลนะครับของนายสุวัสดิ์ศรีสูงเนินนะครับหรืออาจเจ้าของฟาร์ม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด ถนนเทพโยธีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ปกตินายสุวัสดิ์จะมีงานประจำเป็นพนักงานของหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่ง เพื่อนเนี่ยบอกว่าที่มาที่ไปของการเลี้ยงปลาทองหัวสิงโตแบบนี้แหละครับ เลี้ยงยาก ผม ผมมาเลี้ยงบ่รอด
บางบางคนเอิ้นว่าปลาทองหัววุ้น
หัววุ่น อ่า แม่นครับ
อา
เพิ่นบอกว่าปลาทองหัววุ่น แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ใช้ความมักของเจ้าของนี่ล่ะในการเลี้ยง แล้วก็มีฝึกประสบการณ์มา
ค่ะ
สามารถเลี้ยงและก็ขยายพันธุ์ได้ สายพันธุ์นี้คือเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่น มาจากความมักตั้งแต่เด็กน้อย เก็บเงินไปซื้อปลามาเลี้ยง
อืม
ซื้อปลากัดปลาสวยงามมาเลี้ยง พอเฮ็ดงานก็เลยตั้งใจเฮ็ดเป็นบ่ออยู่หลังบ้านแบบนี้ล่ะครับ เป็นบ่อเลี้ยงปลาสวยงาม ก็เลยมามักกับปลาทองหัวสิงโต ก็เลยเลี้ยงแล้วก็ขายได้ราคาดี เป็นที่นิยมของนักเลี้ยงปลาสวยงาม โดยปลาแต่ละโตจะมีราคาตามขนาดและความสวยงามตั้งแต่ห้าร้อยบาท บางโตที่มีความสวยงามมีสีเฉพาะ จะอยู่ที่ราคาคุณผู้ชมครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อืม
หนึ่งโต หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคาสูงพอสมควร เพราะว่าลักษณะของปลาแบบนี้นะ ปลาทองหัวสิงโตที่พี่เจี๊ยบบอกคือเป็นปลาหัวบุญนี่แหละนะครับปลาทองหัวบุญนี่
ค่ะ
นอกจากมีสีคือหาสีแล้วรูปร่างต้องโตกลม
นี่ค่ะตาม
น่ารักนะครับ
ตามจอที่เห็นตอนนี้
มีวุ้นละเอียดที่หัว ส่วนโคนหางนี่มีลักษณะสีสันสวยสดใส พอเป็นปลาที่สีแห่งการให้โชคให้ลาภให้ทรัพย์แก่ผู้เลี้ยงเพิ่นว่าจังซี่ โดยปลาพันธุ์นี้ครับ โตเต็มวัยจะมีขนาดประมาณห้านิ้ว ให้การให้อาหารจะสองมือละสองเทื่อ การให้อาหารอย่าให้หลายจนเกินไป แสดงว่าผมให้หลาย
น้ำจากคุณบ่คะ
น้ำสิขุ่น
อืม
เปลี่ยนน้ำบ่ถูกจังซี่ ปลาก็อาจจะซอกน้ำได้นะครับเพิ่นบอกว่าคันให้หลายก็จะเฮ็ดให้น้ำเสียนะครับ
อืม นี่
สำหรับการเพาะพันธุ์ ผมก็บ่รู้ว่าสามารถเพาะพันธุ์ได้
ค่ะ
คุณสุวัสดิ์เพิ่นบอกว่านะครับ การเพาะนี่นะครับ จะเพาะลูกปลาข้าวละประมาณ หนึ่งหมื่น โต หลังจากเลี้ยงได้ประมาณ สอง เดือนแล้วนะครับ ก็จะเริ่มการคัดแยกลักษณะของปลาให้เหลือประมาณ สองพัน โต อีก สอง เดือนต่อมาก็คัดแยกอีกครับ ให้เหลือประมาณ หนึ่งพัน โต ที่เหลือเก็บไว้ขายตอนโตเต็มวัย ซึ่งตอนนั้นราคาสิขึ้นตามความสวยงามของปลาแต่ละโต หากผ่านการประกวดพร้อมนะครับ ก็จะได้รางวัล นี่เพิ่นก็จะคัดเลือกเอาสี
ตารักเนาะ
นี่เป็น
อืม
เอาไปเอาให้เบิ่งนะว่าสีเป็นจั่งใด
ค่ะ
นะครับผมว่าความงามจะอยู่ทั้งเรื่องของขนาดและก็สีสันนำ
อืม
นะครับเพราะว่าผมว่าคันได้ราคานะครับจะดูถึงการประกวดได้รางวัลก็จะแพงขึ้นไปอีก ซึ่งปลาโตเต็มวัยที่ขายควรอายุหนึ่งปีขึ้นไปนะครับพอจะโตเต็มวัยหัวจะเริ่มมีวุ้นละเอียดสวยงามซึ่งพ่อค้าคนกลางเพิ่นก็จะมารับซื้อไปขายต่อในกลุ่มผู้นิยมเลี้ยงปลาสวยงามที่เพิ่นบอกว่ามีความเชื่อว่าให้โชคให้ลาภส่วนใหญ่ตลาดเพิ่นอยู่แถวแถบเอเชียและก็แถวยุโรปมีการส่งไปขายถ้าผู้ใดสนใจนะครับอยากเลี้ยงไปปลาสวยงามไว้ในบ้านหรือจะเฮ็ดเป็นอาชีพเบื้องต้นเพิ่นก็บ่สงวนสิทธิ์
ค่ะ อืม
บ่สงวนความรู้เพิ่นบอกว่าสามารถที่จะแนะนำกันได้ปรึกษาเพิ่นได้เลยนะครับคุณสุวัฒน์นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า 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 สาม ห้า หรือไผยังบ่ได้โทรไปไปเบิ่งที่แฟนเพจ Facebook กันได้ เอ เอฟ Goldfish อุบลนั่นเองนะครับ